หน้าตาเหมือน ก็มืออาชีพ หน้าตาเหมือนโจรปล้นธนาคาร
เรามันก็ เรามันขำๆ เมื่อกี้เจ้า พาลอย
ใช่ เรื่องเป็นสะพานลอยเหรอ
ลอย
เสร็จแล้วนะครับขอโทษที่รอนะครับ
ร้อนกันไหมครับ เมื่อกี้มีคนบ่นว่าไม่ได้ยินเสียงเลยได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินเหรอ
ทำไมต้องมัน ไม่เป็นไรเราเก่ง
ตอนไม่มีน้ำยาบ้างแล้วนะครับ ว่าเขากำตามสนองเลยเห็นไหม
ไม่เป็นอุปสรรคอยู่แล้ว แค่นี้สบายมาก เพลงอะไรครับ
เอาฟังเพลงช้ามาเยอะแล้วนะครับ
อย่าทรยศนะลูกเอ้ย
นี่ก็จะชี้แบงชี้แบงเลยนะ ชี้แบงแบบมันต้องไปงานที่จ่ายเงินหน่อย งานนี้ฟรีๆนี่เขาเรียกทำบุญครับ นี่ทำเพื่อหวังผลอะไรเหรอเนี่ย ถ้าจะให้นัทถอดให้ต้อนถอดก่อนให้ได้นะครับ เพราะนัทรู้ว่าไม่มีทาง
โอเค ฮะ วันนี้ไม่มีสโมกถูกต้อง เอายัง ตะกี้ตอนพี่นัทเดินไป รับบริจาคนะฮะภาชนะพี่เขาตกไว้ครับ เดี๋ยวทุกคนใครเห็นนะฮะช่วยเก็บภาชนะพี่นัทหน่อย เจอเธอเมื่อไรหัวใจมันเรียว
ดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน อ่ะอ่ะ แต่ว่าหัวใจเธอช่างเปี่ยมล้น เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง ไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันก็ไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊ง เดี๋ยวกัน ฉัน ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกลงพร้อมหัวใจ สุดท้ายก็ มีใครเจอไหมครับผ้าเช็ดหน้านั้น
ตะกี้ต้องก็ทำตกตอนเดินมานะแต่ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า
หัวใจ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนใครเจอนะครับเอามาให้นัทเดี๋ยวนัทจะเหยียบมันให้แบบติดดินไปเลย อย่าลืมอย่าลืม
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยยังไม่ได้พูดอะไรเลย รู้ทันเอง